โอเคเริ่มเลย ไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครัั
สวัสดีคร บ
บ
ตัวไหนคะ
สวัสดีครับพวกเรานักแสดงจากต้องรักมหาสมุทร
ต้องรักมหาสมุทร Love Sea The Series คร
Love Sea The Series ครั
บั
บ ผมฟอร์ดธิติพงศ์ครับรับบทเป็นมหาสมุทรครับ
ครับผมพิมพ์วัฒนธรรับบทเป็นต้องรักครับ
อ่ะค่ะในที่สุดวันนี้ก็มาถึงแล้ว EP แรก
ใช่
โอ้ย
เป็นยังไงบ้างคะ
พอพี่แพรถักก็ใจเต้น
ตื่น เป็นวันที่ตื่นเต้นแล้วก็รอคอยมากๆเลยครับ
ใช่ใช่ครับเพราะว่าจริงๆมันเราก็อยากรู้ว่าเหตุแบบหลังจากนี้หลังจากที่ซีรีส์ on ไปแล้วจะเป็นยังไงพี่ๆแฟนคลับที่มาดูในวันนี้จะชอบผลงานชิ้นนี้ของพวกเราไหม อยากรู้ไปหมดเลยครับวันนี้
<laughs> ใช่แล้วก็จะบอกว่าเมื่อกี้วันนี้เป็นไม่ใช่แค่ซีรีส์ด้วยเราร้องเพลงประกอบซีรีส์โชว์กับทุกๆคนครั้งแรกด้วยก็
ใช่ครับ
ตื่นเต้นเข้าไปใหญ่
ใช่ครับแต่ว่าสุดท้ายก็คือดีใจมากที่พอมาถึงวันนี้ก็พี่ๆแฟนคลับให้การตอบรับแล้วก็ support พวกเราดีมากจนบัตรก็โซเอาขายจะหมดในวันนี้ครับก็ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนครับ
ใช่ขอบคุณครับ
อ่าเรียกได้ว่ารอบนี้ก็กลับมาแบบว่าสถานที่ก็ใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยยังไงแฟนๆก็ยัง support เราเต็มที่เหมือน่เดิม
ใช
อาใช่ครับก็
อ่า
ยิ่งแอบตื่นเต้นเนาะเพราะว่าพอสถานที่ใหญ่ขึ้นเราไม่รู้ว่าพี่ๆแฟนคลับจะสามารถมาได้ไหมเพราะว่าบางคนก็บินมาไกลมากครับบางคนบินมาจากต่างประเทศด้วยหรือว่าบางคนก็นั่งรถมาจากต่างจังหวัดบางคนนั่งรถไฟมาก็พวกเราเห็นถึงความพยายามของพี่ๆทุกคนมากวันนี้ก็เลยตั้งใจว่าจะมอบความสุขกลับไปให้กับพี่ๆให้ได้มากที่สุดครับ
ใช่ครับผม
อืม
อ่ะก่อนหน้านี้เราได้ดู feedback แฟนๆไหมหลังจากที่เราปล่อย official ให้เราบอกไปแล้ว
ใช่ที่จริงดูตลอดครับแล้วก็ถามด้วยเวลาเจอว่าชอบไหมเป็นยังไงบ้างมีอะไรแนะนำหรือเปล่าอะไรเงี้ยพี่แฟนคลับก็บอกว่าชอบมากชอบมากหรือว่าวันนี้ก็บอกว่าเอ้ยอันนี้พี่ว่านิดนึงอะไรเงี้ยก็มีทั้งคำติและว่าคำชมครับก็นำมาปรับปรุงแล้วก็แก้ไขต่อไปครับผม
ใช่ ใช่ครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็พี่ๆก็จะ support เราให้คำชมกันตลอดตลอดตลอดไม่ว่าจะอยู่ในแพลตฟอร์มไหนก็ตามครับน่ารักมากเลยอืม
ใช่
ส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าชอบซีนไหนเป็นพิเศษถ้าอ่านคอมเมนต์มาแล้วอย่างนี้ต้องรู้
โอ
อื้
เฮ้ยจริงแล้วแต่คนชอบเลยบางคนก็ชอบซีนใต้น้ำซีนที่ช่วยชีวิตกัน
ม ใช่ครับ
ท้ายซีนของ trailer หรือบางคนก็จะชอบเป็นซีนที่ ริมหาดก็มีอะไรเงี้ยมีหลากหลายซีนตามความชอบครับ
ใช่ๆบางคนก็จะเหมือนตกใจว่าโอ้โฮพวกเราทั้งสองคนลงไปถ่ายกันใต้น้ำแล้วก็ดำกันจริงๆซึ่งแบบมันมีความยากอยู่พี่ๆเขาก็แอบเป็นห่วงเขาพวกเรานิดหนึ่งครับว่าแบบถ่ายกันได้ไหมจะปลอดภัยหรือเปล่าแต่ว่าทุกคนก็คือตั้งตารอซีนนั้นกันมากๆครับส่วนอื่นก็จะมีชอบแบบพิมพ์มาแซวถามมาว่าแบบอยู่ทีมไหนทีมมหาสมุทรทีมคุณต้องรักเพราะเหมือนแบบว่าเปิดเรื่องมาครับ
ใช่
คุณต้องรักเขาจะมีความแบบเป็นแมวดื้อๆทุกคนก็จะแบบไปสงสารมหาสมุทรเสียมากกว่าเลยก็จะแบบเหมือนแบบสลับทีมกันบ้าง
ทั้งเรื่องครับไม่ได้เปิดเรื่องเดี๋ยวทุกคนดูไปทั้งเรื่องทุกคนก็จะรู้สึกว่าเอ้ย
ใช่
ต้องรักที่ใจร้ายเนาะเดี๋ยวทุกคนลองดูทุกคนลองดูทุกคนจะรู้สึกว่าโอ้
ใช่
ไม่น่าเลยต้องรัก
จริงๆคุณต้องรักไม่ได้ใจร้ายนะ
ไม่น่าเลยมหาสมุทร ไอ้เดี๋ยวทุกคนดูเราอย่าเพิ่งตัดสินใจไงเราตัดสินใจไม่ได้ไงต้องให้ทุกคนเป็นคนตัดสิน
ใช่ เขาเรียกว่ามีเบื้องหลังของทั้งสองตัวละครครับ
อ่ะถามก่อน
ใช่
EP 1อย่างนี้เราจะต้องไปอยู่ทีมไหน
ที่จริง EP 1นี่ยังเลือกทีมไม่ค่อยได้ เพราะต่างคนต่างมาคนละหมัด
ผมแอบเจอพี่พี่แฟนคลับรอบล่าสุดก็บอกว่าธีมสีเสื้อวันนี้ครับพี่พี่ฟ้าขาวน้ำเงินใครใส่สามสีนี้มาคือเป็นทีมคุณต้องรักแต่คือสีทีมของหนังมันทะเลอยู่แล้วครับเพราะงั้นก็คือทุกคนน่าจะใส่ขาวกับฟ้ามาก็เป็นทีมคุณต้องรักหมดเลยครับ
ไหนไหนคุณมหาสมุทรลองแบบหน่อยซิให้แบบเราได้รับความสนใจจากแฟนๆบ้าง
ใช่ที่จริงอ่ะผมว่าจริงผมไม่ต้องขออะไรเยอะหรอกครับทุกคนเดี๋ยวทุกคนได้ดูซีรีส์ไปทุกคนจะสงสารมหาสมุทรเองเพราะว่า
<laughs>
การว่าเรานี่แหละเป็นฝ่ายที่โดนทำร้าย
โอ
โอ้เศร้าเลย <laughs>
น้ำ
้
ไม่แต่ว่าแต่อยากให้ดูอยากให้ดูแล้วทุกคนจะคือทั้งสองตัวละครมีภูมิหลังที่แตกต่างกันครับเลย
ตาต้องมาแล้วฟอร์ด
ใช่ครับ
รู้สึกว่า คือแต่ช่วงแรกๆอ่ะคุณด้วยความที่คุณต้องรักเขาเป็นคนที่กำแพงสูงมากอะไรอย่างเงี้ยการว่าหมาสมุทรจะกลายเป็นคนที่แบบพยายามจะเข้าหาตลอดเวลาอย่างเงี้ยก็เลยต้องรอดูทุกคน
ใช่ แต่ก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะได้เห็นทั้งความสนุกความเฮฮาแล้วก็มุมดราม่าหรือมุมเศร้ามุมตลกทุกๆอย่างจะเกิดขึ้นในต้องรักมหาสมุทรแน่นอนครับ
ครับผม
EP 1เราจะต้องลุ้นที่สุดช่วงไหนของซีรีส์คะ
อ
ช่วงไหนที่มือเราจะจิกเลย
ืม ผมว่ามันก็จะมีจังเขาเรียกว่าจังหวะ moment แบบ
อือหือ
เออใกล้กัน
เกือบเกือบ
ใกล้ๆกัน
ใช่
เหมือนแบบว่าเหมือนทั้งด้วยความที่ทั้งสองคนเขามีความแบบสูสีกันอยู่แล้วในเรื่องความรักเอยอะไรเอยคือเหมือนผ่านประสบการณ์มาเยอะนี่ก็เป็น sugar daddy ด้วยคนนี้เขาก็แบบเป็นไกด์นักดำน้ำเป็นตัว top ของเกาะ เพราะงั้นแบบเวลามาเจอกันใกล้ๆ
เออ
ช่ำชองช่ำชอง
กันทุกคนก็จะมีความลุ้นแบบเอ๊ะ จะไปต่อไหมอะไรอย่างนี้ครับก็จะได้เห็นใน
ใช่
EP 1แน่นอนครับ
แต่ EP นี้เกือบเกือบครับยังไม่มีอะไรเพราะเพิ่งรู้จักกันเราต้องไปเรื่อยๆความสัมพันธ์มันต้องค่อยๆขยับไป
แสดงว่า EP หน้ามี
ก็ไม่แน่
อ่า
<laughs>
เรียกได้ว่าแล้วนี่เดี๋ยวเราก็จะโชว์ skill ของการร้องเพลงประกอบซีรีส์ด้วย
ถูกต้องแล้ว
ครั้งแรกที่ได้ร้องด้วยครับ
อยากบอกว่าเป็นเพลงประกอบซีรีส์ที่พวกเราร้องเดี่ยวกันเนาะครับรอบนี้เราเป็นเพลงเดี่ยวกันด้วย
ร้องเดี่ยวครับ
ก็ยากมากแต่ก็คือเพลงทั้งสองทั้งสามเพลงดีกว่าที่แต่งใหม่นะครับเป็นเพลงที่แต่งตาม
อืม
character ตัวละครทั้งคุณต้องรักหมาสมุทรแล้วก็วีวีไข่มุก
วีวีกับไข่มุก
ใช่ซึ่งก็แต่งตามบทแล้วก็แต่งตาม character ซึ่งถ้าทุกคนฟังก็จะนึกถึง นี่คือ mood ของคุณหมาสมุทรนี่คือ mood ของคุณต้องรักแน่นอน
นานไหมไปทำเพลงนานไหมครับ
โอ
ซ้อมจำได้ว่าพี่เมย์ส่ง
้
guideline ให้พวกเราตั้งแต่ตอนที่อยู่เกาะครับ
เราใช่เราได้ demo ตอนอยู่เกาะเนาะแต่คิดว่าเขาน่าจะเริ่มกันมาก่อนหน้านั้นสักพักเหมือนกันครับ
ใช่
อืม
แล้วกว่าเราจะได้อัดจริงๆก็ประมาณช่วงพฤษภาเลย
ใช่ก็
ใช่
ใช่
ผัดกันซ้อมบนเกาะนี่ก็ซ้อมทุกวันเวลานั่งรถจะไปเปลี่ยนซีนก็จนแบบว่าทุกวันนี้คือเราสามารถร้องเพลงของกันและกันได้หมดแล้วครับ
ใช่ <laughs> ใช่
อ่า มาถามเรื่องดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งแล้วคราวนี้
อืม
เป็นไงบ้างไหนไหนไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ
อัปเดตความสัมพันธ์หน่อยค่ะ
อัปเดตหน่อยสิยังไงจ๊ะ
อืม ทุกคนครับทุกวันนี้ ฉายาหินของผมก็ยังเป็นหินอยู่นะครับอยากบอกให้มั่นใจเอาไว้ แต่ว่าก็ดีใจอะดีใจที่แบบได้กลับมาแบบเล่นกับน้องน้องที่สนิทที่สุดละกันในครั้ง
<laughs> อ่า
แต่รอบนี้เขาไม่เป็นน้ำธรรมดาเขาเป็นน้ำทะเลน้ำมหาสมุทรเลยนะเขามาแบบ
หนึ่ง น้ำแบบยิ่งใหญ่
กัดกร่อน
กัดก่อน
เขาบอกว่าน้ำทะเลนี่มีฤทธิ์กัดกร่อน
ไหนบอกซิวิธีกัดก่อนของเราทำยังไงน้ำบอกหน่อยสิ
กัดกร่อนของน้ำทะเลนี่คือการลูกตือเท่านั้นเพราะน้ำทะเลมีฤทธิ์กัดกร่อน
กัดกร่อน กัด
กัด
กัดกัด <laughs> อ๋อเอา
<laughs> กัดกร่อนกัดกร่อน
ไป กัดก่อน ไม่ได้กัดกร่อนโอเคกัดก่อนครับซึ่งที่จริง คือหมาสมุทรเป็นคนตื้อมากทุกคนเป็นคนที่
แล้วฟอร์ดล่ะ
เอาจริงก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่
เออ
เป็น ระบบตื้อไว้ก่อนเผื่อได้
ได้หรือได้ไหม
ก็คราวนี้เขาก็ใจอ่อน
หมายถึงว่าใช้ได้ไหม
อ๋อ
ใช้หน้าบางทีเขาก็มีความใจอ่อนให้เราบ้างใช
ก็นิดนึงก็รู้ก็รอดูว่าน้ำทะเลเนี่ยจะเค็มหรือจะหวานละกัน
่ โอ้ย
เออชีวิตจริงล่ะ
ครับ
ชีวิตจริงพี่พีทตอนนี้เราแบบยังไง
โอ้แสบ
อ่า
ผมว่าก็ยัง
เพราะว่ามันแบบภาพเบื้องหลังมันแบบฟอร์ดมันแบบ
จริง
พยายามมากเลยนะ
ผมอยากให้ทุกคนได้เห็นเบื้องหลัง behind the scene จริงๆครับว่าที่เราอยู่บนเกาะด้วยกันหรือแบบเวลาที่อยู่หลังกล้องอ่ะมันเป็นยังไงน้องมีความแสบขึ้นเยอะมากทุกคน
ว่าหินมันแหลกเป็นทรายหรือยังอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนได้ดู Behind the Scenes เหมือนกันครับ
ไม่ชิงไม่ชิงเรื่องนี้ไม่ชิงเลย
<laughs> อยู่เกาะนี่เหมือนระบบอยู่ด้วยกันนานๆแล้วลืมตัว
ว่า
ก็บางทีก็มาก่อนเราเองก็อ๋อโอเคเข้าใจได้อ่า
ไม่เห็นแบบเหนื่อยไงครับก็คือจะกอดให้กำลังใจแต่ว่าเหมือนเราทุกวันเราแบบผมแบบตื่นเช้ามาใช่ไหมครับตีห้าตีห้าก็ต้องเป็นคุณต้องรักแล้วเราเสร็จปุ๊บสี่ทุ่มครึ่งก็คือได้พักผ่อนตื่นมาก็เป็นคุณต้องรักก็เลยแบบเราก็จะจูนอิน
อ่าจูนี่เป็นคนอ๋อคือที่มาก่อนนี่คือคุณต้องรักมาก่อนไม่ใช่พี่พีมาก่อน
อยู่ด้วยกันตลอด ใช่นั่นคือคุณต้องรักครับทุกคน
อ๋อ
อ่ะแล้วไปแล้วไป
แล้วฟอร์ดเราจะทำยังไงต่อไปมันระยะเวลามันก็2 ปีแล้วมันก็น่าจะได้แบบ
เราใช้ลูกเดิมตลอดครับเราลูกเข้าหา
อืม
ลูกใจอ่อนสักวันต้องใจอ่อน ครับถ้าเขาไม่ชอบเดี๋ยวเขาก็เตะเราออกไปเอง
อืม เฮ้ย
อุ๊บ
แต่เขามี
แต่เรายังไม่เคยถูกเตะนะ
อุ้ยเขาไม่กล้าเตะหรอกเขาไม่แต่กอดเลยดิ
โอ้ยก็เห็นไหมล่ะถึงแม้จะแกล้งก็ตามแต่ก็ยังรักเสมอนั่นแหละ
อ่ะไงขอดูวิธีอ้อนแบบน้ำหน่อยสิว่าปีแบบเรื่องที่สองแล้วมัน
อ่า
พัฒนาการการอ้อนหินมันเป็นยังไง
ที่จริงอะผมไม่ค่อยอ้อนหรอกแค่แบบถ้าอยู่ในห้องก็พี่ๆเขาก็เหนื่อยๆครับ
อันนี้คือไม่ค่อยอ้อนครับ
อ่า
อ
ใช่ครับ
อ่ะเอ้ยโดนห้ามแล้วอะค่ะ
ื ม จะมีความแบบ
เออถ้า
โดนคุมกำเนิดแล้ว
ไปเหลือแค่ feel น้องฟอร์ดจากพี่ฟอร์ดจะเหลือแค่น้องฟอร์ดตัว
เออ
ใช
เล็กๆค่รับอืม
อ่าโดนคุมกำเนิดเรียบร้อยแล้ว อ่ะสุดท้ายให้ฝากแฟนๆหน่อยสำหรับต้องรักมหาสมุทรค่ะ
ครับผมทุกคนขอฝากด้วยนะครับต้องรักมหาสมุทร Love Sea Series ครับก็เชื่อว่าเป็นซีรีส์อีกหนึ่งเรื่องที่ทุกคนจะได้ดูแล้วก็สนุกฟินแล้วก็ครบรสมากๆเลยครับทุกคนก็สามารถรับชมนะครับตอนแรกนะครับคนได้ตั้งแต่วันที่
ใช่ครับ
9 มิถุนายนนี้นะครับเวลา 4 ทุ่มครึ่งทุกวันอาทิตย์ทางช่อง GMM 25 นะครับ
ครับผมและสามารถรับชมเป็นเวอร์ชันออนไลน์นะครับแบบ uncut ที่แอป iQIYI และเว็บไซต์ iq.com เวลา 5 ทุ่มครึ่งในวันอาทิตย์เหมือนกันนะครับ
ครับผมและที่สำคัญตอนนี้นะครับเพลงประกอบซีรีส์ของเราทั้ง 3 เพลงได้ปล่อยแล้วนะครับทุกคนทุกคนสามารถฟังได้ที่ MeUI Music และทุกสตรีมมิ่งเลยครับทุกคน
ใช่ครับ อ่า
ชื่อเพลงของผมเป็นต้องรักและเปล่าครับ
ต้องรักแล้วเปล่า
ต้องรักแล้วเปล่า
ใช่ส่วนของผมก็คือจะชื่อเพลงว่าไม่กล้าฝัน
ส่วนของสองสาวจะชื่อว่า
บอกก่อนได้ไหม
ซึ่งถ้าทุกคน search ไม่เจอ search เป็นชื่อพวกเราก็ได้ครับจะเจอง่ายเป็นฟอร์ดธิติพงศ์แบบพีทวสุธรหรือว่าเป็นชื่อพี่เอย่าหรือพี่ชัญญาก็จะเจอครับผม
ใช่ครับก็ขอฝากด้วยครับแล้วลองทุกคนจะชุ่มฉ่ำหัวใจเหมือนได้ไปดูอยู่ใต้ทะเลแน่นอนครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
เอ๊ะค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
อ่ะสุดท้ายต้องทำท่าแบบชุ่มฉ่ำการันตีความแซ่บของเรื่องเรา
อะชุ่มฉ่ำ เอาละ
ช่วย โยนจบแบบ
ถ้าให้ผมคิดเนี่ย
ไหนยังไง อ่ะ
เอาไปชุ่มฉ่ำตัว
<laughs> ขอบคุณครั
<laughs> ฝากด้วยครับขอบคุณครับ
บ